ไลฟ์สดครั้งนี้มันทำให้มันจบลงไปด้วยการ ลงสี ทั้งสามบทที่เหลือ จะเห็นได้ว่าลงสีเป็นยังไงบ้าง แต่อย่างหนึ่งก็คือ มันเอาลงไม่ได้ กดแชทก่อน โอเค ได้แล้ว มันก็ยังไม่ได้ โอเค ได้ นี่ มาลงสีไป เลย โอ้ นี่ โอเค พลาด พลาดนิดหน่อย ลืมไปผมนี่ยาว โอ้ กดผิดตลอด โอ้ ในที่สุด อะไรครับ ลงสีแล้วจบทีเดียวเลย นี่ โอ้ ลงผิดไป โอเคได้ละ ว่าลงทีเดียวอะไรกันแล้วกัน อืม ลงแล้วก็ ไลฟ์สดครั้งนี้อาจจะได้แค่เห็นแค่การลงสีไม่ได้เห็นการตัดต่อ เพราะตัดต่อจะไปตัดต่อเอง แต่ถ้าลงสีมันก็ได้เห็นอยู่บางส่วนว่ามัน episode นั้นเป็นยังไง จะลืมอีกแล้ว ทีนี้ เกิดอะไรขึ้นถ้าบิด ปิดแบบไม่ไม่ให้ดูแล้วพอแล้วแค่นี้ ถ้าไปแล้วแบบ ลงสี episode หน้า episode เก้า ว้าว episode เก้าใกล้จบแล้วสินะ อีกประมาณหก ถ้านับ episode เก้าอีกหก episode ซีรีส์นี้ก็จะจบลง เป็นซีรีส์ที่สนุก แล้วก็ต้องจบลงใน ตอนในซีรีส์แรก แต่ไม่ต้องห่วงซีรีส์ มีซีซั่นสองแน่นอน แต่ซีซั่นสองใช้เวลาทำนาน ก็ใครอยากรอซีซั่นสอง น่าจะทำปีหน้า เพราะตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้อีก เจ็ด episode ยังไม่ได้ทำเลย ก็ต้องรออีกเจ็ด episode ให้เสร็จก่อน ถ้าเสร็จแล้ว ซีซั่นสองอาจจะมา ถ้า ซีซั่นแรก มันดูครึ่งกึ่งครึ่งครึ่งกลางกลางดูแบบใช้ไม่ได้ก็ ซีซั่นสองก็ไม่ต้องมี เพราะทำไปอาจจะแบบ ทำไปอาจจะไม่ถูกใจคนดูคนนี้ก็ได้ ซีซั่นสองอาจจะมีตัวละครที่หายไปอยู่ประมาณ น่าจะเยอะอยู่ แต่ถ้าตัวละครหลักก็หายไปอยู่หนึ่งตัว แต่ยังไม่บอกว่าตัวไหนหายไป ก่อนนะซีซั่นสองมัน แค่ซีซั่น แค่ซีซั่นแรกตัวก็ตัวละครเยอะมาก เลยต้องอาจต้องตัดออกไปบางตัว ถ้ามันเยอะ ถ้ามันเยอะอาจทำให้คน ทำ หนักก็ได้ อาจจะใช้เวลานานขึ้นงานวาดแต่ละจุด แต่ก็นะ ซีซั่นสอง ตัวละครสำคัญอย่างที่บอกต้องหายไปหนึ่งตัว ถ้าใคร แต่ถ้าบอกว่าตัวละครที่สำคัญตัวนี้น่าจะหายไปคนดูน่าจะจำไม่ได้ เพราะมันนั้นหายไปนานมาก เฮ้ย episode นี้พีโชว์เทพว่ะ อืม episode สิบ ถ้าไม่นับ episode เก้านะ episode เก้าอาจจะใช้เป็น episode ที่ใช้เวลาทำนานมากสุดก็ได้ เพราะว่า episode สิบ จะบอกชื่อเลยก็ดูแบบ ไม่ได้ ค่อย episode สิบเกี่ยวเรื่องกับตัวละครอะไรตัวหนึ่ง หรืออาจจะเป็นการย้อนหลังก็ได้ ย้อนหลังทีม Blue Designation Sam Blue Designation ไม่รู้ออกเสียงถูกเปล่านะ เป็นการย้อนอดีต เหมือนกับ episode ห้าของมูเดโดน มาแล้วสินะ โอ้ เห็นทีไรรู้สึกอยากกลับไปแก้มาก แต่ไม่ทันแล้ว ว่าร่างเก่าเท่แท้ เท่เท่ไปเยอะเลย อืม นี่ เอล พ่อของ พ่อของแซน ตัวร้ายจะชัดเลย ช่างมัน นี่ โอเค ไลฟ์สดนี้อาจจะเงียบเหงาหน่อยว่า คนว่าคนวาดจะคนวาดและคนลงสีจะตั้งใจการลงสี สีหน่อยจะได้เสร็จเร็วๆ คนวาดกับคนสีนี่คือคนเดียวกัน ก็ น่าใช้เวลาสักพักเลยกว่าจะ ตัดต่อและลงสีเสร็จ พรุ่งนี้ episode แปด part สองอาจจะลง ในตอนช่วงเย็นๆ หรือไม่ก็วันนี้ แต่โอกาสที่จะเป็นพรุ่งนี้มากกว่า ใครที่รอ episode แปด part สองก็ เตรียมตัวเลยเพราะว่าอาจจะลง ในวันพรุ่งนี้ หรือวันนี้แหละ ใครที่รออยู่ก็ อดทนนิดหน่อยนะ ใกล้เสร็จแล้ว หรือเผื่ออาจจะเป็นต่อเออ อาจเป็นวันวันหนึ่งเลยก็ได้ ไลฟ์สดครั้งนี้อาจจะไลฟ์สดประมาณสัก ยี่สิบห้านาที ยี่สิบห้านาทีก็ได้ เพราะว่า อีกอีกสักพักเดี๋ยวต้องไป ไปนี่แล้ว ไปกับพี่ จะไปกินข้าวแล้ว <laughs> ก็รีบรีบจีบอกจะไปกินข้าวแล้ว สวัสดี เฮลโล จูตัด กลับมาแล้วไปหาแชทเพื่อนก่อน อ้าวลืมลงสีตรงนี้ เอาลงเลยกัน ก็คือกดผิด อย่างที่ อย่างที่ได้เห็นชื่อไลฟ์สดไปแล้ว ก็จะทำให้มันจบไปในวันนี้เลย ลงสี แต่ถ้าตัดต่ออาจจะ ใช้เวลาถ้าตัดลงเฮ้ยถ้าตัดต่ออาจจะใช้เวลาอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับวันที่เข้ามาดูไลฟ์สด วันไลฟ์สดครั้งต่อไปต้องมา ทำให้เสียงมันดังขึ้นแล้ว ซื้อมาทุกตัวได้ไหม โอ้ กดผิด เจวี ใครบอกอ่าใคร ใครที่เรียกวีเป็นอย่างอื่นแต่ถ้าผมเรียกวีเป็นเจ๊ ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ ตรงนี้ค่อยอะไรกัน ไม่ ค่อยวาด โรงเรียน มีกีฬาสียัง มีมีตั้งแต่เทอมที่แล้วครับคุณพี เผื่อใครยังไม่รู้นะ ที่คุณพีถาม โอ้โหเหลืออาราม มีครับ แชท นี่ แคมปิ้ง ต่อไปก็ฟาร์มรับแซม เปิดผลโหมดไวนิฟ้าว่าจะ ว่าอะไรดี ไม่บอก ค่อยให้ไปดูผลโหวตเองว่าหัวข้ออะไร ผลโหวตใหม่ ใครที่เคยเข้าค่ายลูกเสือ เวลาทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างที่หัวหน้าเขาสั่ง อาจจะโดนลงโทษงี้ โอ้โหแม็กซิมัม เมื่อกี้พูดถึงอะไรนะ อ๋อ ลูกเสือ ว่าแต่ ใน episode สี่โอ้ลืมไป ฮาดารุโอ้ ว่าแซมน่าจะโดน ว่าตัวละครตัวหนึ่งในซีรีส์น่าจะโดนจับ จับโดนจับมาแต่งตัวเป็นพาโรรุแน่เลย ใครใครอยากเห็นตัวละครในในซีรีส์นี้จับโดนจับตัวเป็นพาโรรุ พาโรรุพาโรรุ โอ้ไม่ มันหนักเกินไปพาโรรุ พาโรรุ หรือว่าพาโรรุแซมแน่เลยวะ อ๋อ เลดี้กาก้า สงสัยต้องส่ง พาโรสงสัยต้อง โอ้ ทำไมแต่พาโดรุ shut up นั่นแหละคุณคุณพี่ โนพาโดรุ พาโดรุเลคุยามเหรอ พาโดรุเลคุยามมารัวๆเลย ถ้าสีมันเออ น่ากลัวฮารุน่ากลัวจริงในโลก เข้าร่วมหรือต่อต้าน มันมีสิทธิ์ที่พารุจะหายไปไหม บอกให้เลยว่าไม่ โอ้ นี่ลงสีตรงนี้ โอ้ยผม เฮ้ยกดผิด ตอนนี้ไลฟ์สดมาโอ้ เอา ออกไปตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายมาอีกแล้ว ตอนนี้คุณพีแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย ผิดต้องตัวนี้ ว่าแต่แซมไม่ได้ใส่แว่นตั้งแต่ episode ไหน ต้องหาเวลาว่างไปดูสักหน่อยละ นี่ลงสีตรงนี้ แล้วก็ <coughs> ไลฟ์สดครั้งต่อไปอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าเลยก็ได้ ว่า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่าง ติด มันก็ติดเรียนอยู่ เออ วันลอยกระทงตั้งแต่สองวันตั้งแต่ โอเคสามวันที่แล้ว ตั้งแต่สามวันที่แล้วใครได้ไปลอยกระทงบ้าง ฮารุ พระสุโรตอนใหม่ นนทบคบรักเหรอ ดูแล้ว อ้าวตรงนี้เกี่ยวว่าผี ดูแล้วนน ถ้าดูตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่พอดูหลายๆรอบก็เข้าใจ มน เอ่อไอตัวละครหญิงชื่อว่ามนโท มน ยิ้มแบบตัวร้าย แต่แต่ไม่ร้าย มันหมายความว่าไง โอเค อีกประมาณสักหกนาทีแล้วสดน่าจะจบ โอ้พอเดี๋ยวรู้สาม ว่าว่าต้องมาแล้วอะ ต้องมาแน่ โอ้กดผิด โอเค ใครก็ได้ ช่วยที ฮารุมันยึดมันยึดครองไลฟ์สดนี้แล้ว จุด ใครก็ได้ป่าเดี๋ยวดูยึดครอง ไม่พอใจ นี่เขียนอย่างเงี้ยพอเดี๋ยวรู้ อย่างนี้หรอการระวัง จุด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  มีเขียนอย่างนี้เลย อืม เอ็ม ฮาเดอร์ กาล่ามันมาว่าจะได้ อาจ อาจจะมีแบบ ผมกับ อี จี ใครเทพกว่ากัน โอ้ยถามแบบนี้มา ไม่ต้องคิดเลย อีจีล้อเล่น ถ้าเป็นในจักถ้าเป็นในจักรวาลแบบแบบไหนครับที่ฟาใน ฟาร์มเที่ยว มาแล้วแต่ว่าคนว่าในจักรวาล หรือคนทำในจักรวาลเขาว่าเป็นยังไง ถ้าเป็นจักรวาลผมผมค่อนข้างให้กับ คุณ พีนะ เพราะว่า คุณลีจีเขาอาจจะแบบ ลุค เข้มขรึม อย่างนี้แต่ถ้าเรื่องฟาร์ม แต่งตัวดีหล่อดูหล่อเท่ก็คุณพีเลย ไม่หรอกทรงผมมันเหมือนกันเกือบทุกตัว แค่คุณพี แค่คุณจีเขามีสองอะสองสอง พูดไง ว่าการวาดตัวละครในซีรีส์นี้ ทรงผมเหมือนกันทุกตัวเลยอะเกือบทุกตัวเลยอะ แต่ตอนนี้ในแชทมีแต่คำว่าพาโดรุพาโดรุ เลิกจากการเป็นมนุษย์แล้วหวนสู่คือวานอน วานอนฮุกันดา โอ้ นี่ ตั้งแต่ไลฟ์สดมา เกือบทุกไลฟ์สดทุกอัน โอ้ คุณมิสเตอร์วอวอทู ผมขอร้องหยุดหยุดหยุดได้แล้วนะ ผมจริงไลฟ์สดมัน ก็แล้วแต่ว่าค่ะเขาจะพิมพ์กันแต่ถ้านี่มันมันก็มากไปนะ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกผมก็ดูเพลินได้ แต่ถ้าคนอื่นเขา ถ้าเขาเขาไม่พอใจก็ต้องหยุดนะ เออ โอเค เหมือนจะหยุดไปแล้วใช่ไหม กีเต็มแซมพาดรุเต็ม ฮะ แซมพารารุเต็ม ว่ามันต้องเอาแล้วอะแซมเป็นแซมในร่างพารารุ เอ๊ะแต่สปังกี้ มันได้โดนเอ็กสปัง ก็ นั่นนะ ยัง คุณพีแซมในร่างเอ้ยพีในร่างสปังกี้มีผมกำลังวาดอยู่ ผมผมเดี๋ยวผมให้ทายว่าตัวละครในสปังกี้ของคุณคือตัวอะไร ไม่ใช่หรอก นี่ จี วินแน่นอน ยังไม่บอกแล้วว่าตัวไหน ไอ้คุณไปถ่ายเอา จะรู้ว่าตัวละครของคุณอะ ตัวละครที่เป็นตัวละครตาย ในสปาร์กี้อะเป็นของคุณเป็นตัวละครที่ตาย แต่ตายไปไหนผมไม่รู้หรอก ฟาโดรุโอ้ my god เออ หรือเปลี่ยนไปทางสี ชวบ นี่เลย ภายนี้นะเป็น เฮ้ยหาไม่ทันเลย ก็อาจจะ เป็นอย่างนั้นมั้ง โอ้ว้าวลืมผิดอัน หรือว่าคุณพีจะเป็นในร่าง เป็นตัวละครที่ไม่ตายดี หรือให้เป็นตัวละครที่ตาย แล้วแต่ละกัน แต่รู้ว่ามีคุณเอลิทเอ็น มีคุณเอลิทเอ็นแน่ผมวาดเสร็จแล้ว มองไม่เห็นต้อง ต้อง ต้องบีตาให้เห็น <laughs> ทำไมแซมเป็นอย่างเงี้ย ใครอยากดู episode แปด part สองแล้วมั่งถ้าใครอยากรู้ก็ เตรียมตัวดูได้เลย วันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้ ถ้าใครฟังถ้าใครฟังตอนแรกนะ แต่เผื่อใครที่เข้ามาหรือยังไม่ได้ฟัง บอกให้ อุ้ยนี่ spoil พอพอยังนะ นี่ เอ๊ะตัวละครที่ออกมาตอนแรกสุด คือตัวละครอะไรวะ อืม ก็ ไลฟ์สดก็จบแล้วเดี๋ยว ก็เนี่ย ได้มาแค่นิดหนึ่ง ยังไม่ได้เต็ม ได้มาแค่นิดเดียว แต่ก็ เยอะอยู่เพราะว่าได้มาครึ่งครึ่งบท ห้าแล้วเฮ้ยบทสี่ เหลือแค่บทห้า นิดหน่อยก็จะเสร็จ เนี่ยติดตามพี่เขาไว้ ก็ ขอขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดครั้งนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันไลฟ์สดข้างหน้าหรือคลิปวิดีโอหน้าหรือคลิปช็อตหน้า ขอบคุณครับบ๊ายบาย ว่าแต่ลืมอะไรไปเนี่ย น่าลืมอะไป